สวัสดีครับ ครับ ก็ นะมีคนบอกให้ผมรีวิวรถให้ดูหน่อยว่าแต่งอะไรไปบ้างนะฮะ โอเคนะผมก็จะรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ คร่าวๆคร่าวๆนะก็ผมจะรีวิวตั้งแต่ชิ้นแรกเลยแล้วกันว่าชิ้นแรกตั้งแต่ออกรถมาเลยนะผม เปลี่ยนอะไรก่อนนะที่เห็นโดดๆเด่นๆเลยนะ ชิวหน้าครับนะชิวหน้านะครับเป็นงานมาซิโม มาซิโม ไม่รู้แบรนด์อะไร <laughs> มาซิโมนะฮะแล้วก็ที่เพิ่ม โทษที่เพิ่มเติมเข้ามานะอีกก็คือ ครอบถังนะครับ เป็นงานฟิล์มนะบอกเลยว่าเป็นงานฟิล์มนะงานฟิล์มไม่ใช่ pure carbon นะฮะ <laughs> มันก็เงาอยู่นะโอเคเลยใช้มาก็จะเป็นปีแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะอ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ของ ลาโซ่ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะตัวนี้ เป็นกันรอยของ เป็นสติกเกอร์หรือเขาเรียกอะไรแหละกันรอยก็ได้อ่ะนะฝาถังน้ำมัน ต่อมานะครับก็จะมีนะฮะตัวนี้ มือถือนะฮะที่จับมือถือนะแน่นนะครับนะเพื่อนเขาก็ถามว่าเฮ้ยวิ่ง103 104มันไม่หลุดเหรอ มันถือว่าโอเคมันไม่หลุดนะครับมันไปได้ของมันนะ เพราะว่าผมเห็นพี่เอสพันเขาติดนะครับผมก็เลยขอถามว่าพี่ซื้อมาจากไหนนะครับผมก็เลยไป ซื้อมานะครับนะโอเคนะครับก็ใช้ได้ดีครับมีกันสั่นด้วยนะครับนะเพราะว่าโทรศัพท์ผม มันแบบว่า ยังไงอะ ถ้าไม่มีกันสั่นตัวนี้นะครับกล้องผมจะเสียเลยนะ iPhone X นะฮะมันชอบมีปัญหาเรื่องนี้นะครับผมเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งกล้องมือถือผมเนี่ยโอเคนะครับต่อมา <coughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นปีกปีก <laughs> ต้องดูแบบนี้ต้องดูแบบนี้นี่ยังรอ ยังไงล่ะ ติดแล้วบินได้ครับ <laughs> นะเป็นงานนะฮะของแอปส้มนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะแต่ไม่สนิทนะฮะแต่เหนียวอยู่ครับอยู่นะฮะ ติดแล้วนะครับจะกดลงอีกประมาณ10โลนะครับนะ10กิโลกรัมว่า บ้าไปอีกนะฮะ <laughs> โอเคครับนะก็จะมีนะฮะก็คือท่อ ตัวนี้นะครับก็มาจาก แอปส้มเหมือนกันนะฮะปลายท่อนะครับพร้อมนะฮะ คาร์บอนลอยน้ำนะครับฟิล์มลอยน้ำ <laughs> คาร์บอนลอยน้ำนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ Akrapovic มาชุดนี้ของมันเลยนะมาชุดนี้ของมันเลยราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะฮะอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็น slip-on ตัวนี้นะครับเป็น slip-on มือสองนะซื้อต่อนะฮะ พอดีน้องอยู่ขอนแก่นพอดีมีคนโพสต์ขาย250 บาท อย่างถูก <laughs> วัยรุ่น Shopee นะอ่ะต่อมาก็จะเป็นนะฮะตัวนี้ นี่ที่ปิดนะฮะ กระปุกน้ำมันเบรกหลังก็ถือว่า ไม่แบบว่าไม่ได้เปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลังแบบโชว์เกินไปอ่ะนะครับผมว่าโอเคนะเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับมีรุ่นพี่นะครับเขามอบให้นะครับในราคา100 บาท นะซื้อมาพร้อมตัวนี้ นี่ ซื้อมาพร้อมกันเลยนะครับนะพี่เขาแบ่งให้ราคา2อย่าง400 บาทนะฮะ
Wow.
ใช้มาตั้งแต่ซื้อมา ซึ่งแต่ซื้อรถเลยนะครับใช้กาบหม้อน้ำเนี่ยนะครับนะ เป็น Monster นะครับเป็นโลโก้ที่ เซ็นเซอร์ออกมาเป็นชื่อว่า Monster Monster เป็นไทเทนะครับนะโอเค นอกนั้นก็เดิมๆครับนะ ติดไฟติดไฟติดไฟ <laughs> ติดไฟติดไฟ รีวิวหน่อยนะไหนๆก็มีแล้วเนาะติดไฟนะครับ นะติดไฟสว่างครับ ก็เอาไว้นะตอนฝนตกนะครับเปิดตอน ไม่มีไฟไฟไม่มีทางทางไม่มีไฟ <laughs> เป็นทางไม่มีไฟนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าไฟหน้าเอาจริงก็เอาอยู่แหละแต่ไฟหน้านะครับนะ มีสปอตไลท์เพิ่มเข้ามาก็โอเคนะครับนะอ่ะ สุดท้ายเลยแล้วกัน ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มเบรกของปั๊มนิชินนะครับที่ติดกับ S1000R นะครับ S1000R เดี่ยวนะของพี่นิกนะก็พี่เขาแบ่งปันให้ในราคาที่ ไม่บอกดีกว่านะฮะ นะถูกมากนะครับนะ <laughs> นะก็จะเป็นเบอร์ 19 นะครับเบอร์ 19 เบอร์ 19 match กับปั๊มเดิมนะครับนะไม่รู้มัน100 มิลหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะครับถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์หน่อยนะครับ CBR 500 นะครับของปี 2022 เนาะถึงจะเป็นดิสคู่ตัวนี้นะก็ มัน100 มิลหรือเปล่านะครับนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ใส่กับนะครับ S1000 นะครับปั๊ม S1000 นะปั๊มบนนะ ความรู้สึกของผมมันรู้สึกว่าแข็งไปนิดนึง แข็งไปนิดนึงแต่เอาอยู่ครับผมมั่นใจขึ้นนะครับเดี๋ยว จะไปทดสอบนะครับที่สนามนี่แหละนะครับอ่ะ วันนี้ผมมาทำอะไรใช่ไหมครับนะวันนี้ผมมาที่ศูนย์บิ๊กวิงนะครับพระราม 5เขาปิดนะครับวันจันทร์ <laughs> เข้ามาได้ไง ก็คือเขาปิดนะครับแต่นะครับผมจะมาฝากรถเพราะว่าไม่สะดวกมาฝากวันอื่นนะครับก็เลยมาฝากวันนี้เลยแล้วกันนะครับมาฝากวันนี้เลยก็คือวันจันทร์นะฮะอีก4 วันครับนะอีก4 วันนะฮะก็คือทางศูนย์เขาก็จะสไลด์รถนะครับไปให้นะครับที่สนามนะฮะเราก็ไปแต่ตัวนะครับแล้วอุปกรณ์ safety ของตัวเองนะครับอุปกรณ์ safety มีอะไรก็เอาไปนะฮะ ก็ไปลงสนามครั้งนี้นะครับเป็นการลงสนามครั้งแรกของผม เป็นการลงสนามครั้งแรกของผมแต่นะครับนี่ พี่ใหญ่เรานะฮะ <laughs> พี่ใหญ่ชวนนะพี่ใหญ่ชวนมาก็ รอบแรกขัดไปแล้วนะครับนี่ก็คือรอบที่2นะครับเขาไปลงสนามนะฮะ นี่เนี่ย เขาไปลงครั้งแรกนะครับก็ อ่านอะไรเนี่ย Experience เหรอ Experience นะครับ Track Experience เนาะเป็น mini track mini track เป็น mini track นะครับ Experience นะครับ แล้วก็จะมี Advance ใช่ไหม ก็จะมี Experience แล้วก็จะไต่เต้าเป็น Advance นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะเพราะว่าไม่เคยไปนะ <laughs> นะเขาก็ไปหมดขอบกันมาแล้วนะครับนะเขาไปหมดขอบกันมา ก็นี่ก็คือครั้งที่2นะครับ รอบนี้ก็จะไปที่สนามพีระนะครับ สนามพีระ สนามพีระที่ไหนนะ พัทยา สนามพีระพัทยานะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะอ่ะ วันนี้ผมก็เลยนะครับ นี่แปลงโฉมเจ้า CBR 500 ซะเลยนี่แปลงโฉมมันเลย ถอดท้ายออกครับ ถอดท้ายออกโอ้โหดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลย ถอดท้ายออกนะแล้วก็ อะไรหายไปครับก็คือกระจกหน้าครับหายไป หายไปนะบอกเลยขับมาตอนขับมานี่คือเหวอมากนะคือปกติผมขับรถคือต้องมีกระจกหลังนะครับถ้าไม่มีผมขับไม่เป็นเลยเมื่อกี้คานมาเลยนะโอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับนะไว้เจอกันที่สนามพีระนะครับนะ เจอกันแน่นอนนะครับสนามพีระนะครับนะเดิมๆครับ CBR 500R นะครับ2022 เดิมๆเลยนะครับ เพิ่มเติมคือ ปั๊มเบรกบนปั๊มเบรกบนนะครับที่ไม่เดิมนะครับติดของ S1000 มานะครับผมก็จิกเขามาได้ในราคาพิเศษนะครับนะแล้วก็ กับปั๊มล่างนะครับ pot 4 pot คู่4 pot นะครับคู่ก็คือ4 pot ข้างละ4 pot ฝั่งนู้นก็4 pot ก็ เป็นดิสคู่นั่นเองนะก็เท่าไหร่อ่ะ8นะครับ8ลูกสูบนะฮะ ก็ ดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกเดิมจากโรงงานนะครับนะก็อยู่ที่296มิลนะ ไม่รู้ผมหาข้อมูลมาแค่นี้ครับรถผมนะอ่ะ <coughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปผมนะครับนะผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะฝนจะตกแล้วลงเม็ดแล้วครับตอนนี้โอเคครับก็ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ